แวบมาอู่ช่างพลอีกแล้วครับ คลิปนี้ ก็ยังอยู่กับ เจ้าเดก้านะครับคันนี้ รถมือสอง บิ้วใหม่ หรือกระบะสร้างใหม่ บางส่วน เปลี่ยนพื้นเปลี่ยนฝาข้างฝาท้าย และก็อีกหลายๆจุดนะครับ อู่ช่างพล บ้านศาสตร์ตำบลบึงบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ สามช่างครับ ช่างพล ช่างเปาแล้วก็ช่างตั้ม นี่ครับฝาข้างครับ กำลังจะตัด วัดขนาดแล้ว กำลังจะตัด ให้พอดีกับ ฝาข้างนี่แหละครับ พื้นน้ำปูไปแล้วครับ ตัดแล้วครับ
ตกกับไปตัด มาตรงมึงตกใจไก่ มึง มาชอบมึงของนี้มันติดตั้งแบบไหนนะ
<laughs> เตี้ย เออเนาะ ตัดง่ายเนาะตัวนี้ นี่ครับเครื่องตัด อันนี้มาตัดอะไรได้บ้างเนี่ย
ตัดเลนตัดเหล็ก
อ๋อเหล็กสแตนเลสได้หมดเลย
แต่เหล็กมาเกินหามิลเครื่องนี่
ตัดลูกตัดเมียอะไรบ่
บ่ได้
เจ๊ บ่ได้แม่นบ่
กระดูกจะเมียเขาค้อนใส่หัว
<laughs>
ฉีดไหนเนาะมันฉีดได้ฉีดได้ก่อน
เครื่องตัดพลาสมาครับ
พลาสมา
ฮะออกเสียงวางไหนก่อน
พลาสมา
อ๋อพลาสมาอ๋อ
ก็ดูๆเนี่ยกัน
โอ้
ปล่อยมันดีๆเนี่ยนะ
เครื่องนี่จักบาทนี่
80,000
80,000เลยนะ โอ้ มันตัดได้อย่างเดียวสิมันเชื่อมได้บ่
มันตัดได้อย่างเดียว
อ๋อตัดได้อย่างเดียว
หมื่นกว่าบาทนะ
อ๋อหมื่นกว่าบาท ไวมากเลยครับ แป๊บเดียว เนี่ยพื้นเนี่ยปูแล้วครับปูพื้นแล้ว ดูครับแข็งโป๊ะ อ้าว เนี่ยไอ้ที่ตัดวันนั้นเนี่ย แป๊บเดียวแล้วครับเสร็จแล้ว รถเก่านะครับ รถเก่ารถมือสองผ่านการใช้งานแล้วก็ อยากจะเปลี่ยนพื้น ทำกระบะใหม่ให้แข็งแรง รถที่เราใช้งานแล้วมันอาจจะผุนะครับอาจจะผุพังตามกาลเวลา ตามอายุการใช้งาน บางที่วิ่งดินเค็มๆเนี่ย มันก็จะ ทำให้พื้นผุไว ก็มาที่นี่ได้ครับอู่ช่างพล
โอ้เจียบอกมันต้องเจีย ร่างมันเจียในแล้วก็ติดห้องช่องน้ำนั่นนี่
ลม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 
ก็เสามา ขาดไว้มั้ย
ตัวนี้ก็จะเป็นลายปกติทั่วไปครับ เขาเอิ้นลายหยัง
2 มิตร
ฮะ
2 มิตร
2 เมตรสิ <laughs>
บ่แขนมันต้องเสียขางออก
ก็จะมีการเสริมกระดูก นะครับเพื่อความแข็งแรง เราไม่ใส่ได้ไหมไอตัวนี้กระดูกเนี่ย
ได้ ประหยัด แต่ว่ามันก็บ่แข็งเลยว่า ขนาดใส่ยังงอเลย ขนาดใส่ยังงอเนาะ เดี๋ยวนี้เขาฝากกันบอกฝากกัน
เขาเฮ็ดมาจังซี่เลยบ่
บอก เสียซี่เลยนี่มันเจ็บเลย
มันเป็นจังซี่เลยแม่นบ่
เออเขาต้องมาเจียมันนี่ออก
อ๋อเขาตัดมาบ่ตรงแม่นบ่เนี่ย
มันเจ็บ
มันเอาเหล็ก2 มิล
มันก็ ขุดไปมันไปอยู่ แต่ว่าเขาก็เจียว
โอ้นี่ครับมันมาแบบนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวของยังไปเจียวช่องมันนี่เขาต้องเจาะหูน้ำหน่อย
อ๋อมันเบียดฝั่งนี้ ฝั่งนี้เบียดต้องเจียนี่ให้มันหยามานี่พี่ได้แม่นบ่
คมหัวลงนี่เลยมันเจ็บ
ดูครับ
มันต้องงัดไปดูก็เลย งัดมันกับโบเจ็บมันเป็นหูแล้วเนาะ
งัดเหล็กมันก็งัดยากอยู่เด้อ
เจียวมันกับ
งัดคอนี่งัดง่ายอยู่
งัดกับเนี่ย
<laughs>
หาเกียร์
กระดูกนี่เฮาต้องใส่เชื่อมอยู่นี่ก่อนเราจังยกใส่แม่นบ่
ไม่ใช่คุณครับ
ยกใส่เราไปเชื่อมอยู่พุ่นเลย อ๋อ
เขารถไม่เขาใส่อยู่ข้างล่าง อะไรไม่ได้รออัน ไม่ได้รอบานทางออกมาดิ
โอ้แต่เป็นรถไหมรถต่อไม้นี่เฮาเชื่อมข้างล่างได้
นี่ก็เชื่อมข้างล่างก็ได้
อ๋อ อ่า
ยกขึ้นไปก็แต้มเขาลงมาสิ
อ่า
หามือเฮ็ดไหน
ฮะ
หามือเฮ็ด
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
น้ำ
ฮะ
หูน้ำ มักหูน้อยมักหูใหญ่
บอสเนี่ยทำไมเขาต้องปาดอย่างนี้เพราะอะไร
หูน้ำออก
อ๋อเวลานั้นน้ำมันขังให้มันน้ำไหลออกจะได้ไม่เป็นสนิม
แม่น แต่ผู้ลางคนเขา ลางคนเขามักหูใหญ่
เจ้ามาหัวหน่อยหัวใหญ่
หูน้อยๆเนาะ
จะผิด
เออ
ยังดูดิ บางคนเขาจะจอเป็นสามเหลี่ยม
อืม
ก็ไปจอสามเหลี่ยมมาจ้ะ
ฝาข่างแผ่นหนึ่งจักบาทนี่
โอ้ จัก ราคาบ่คือกัน
พ่อหมื่นบ่นี่พ่อหมื่นบ่
ถึงดอก คือ2,000 กว่าบาท
อืม ปาดรูน้ำครับ ตรงนี้ใช่ไหม นี่ตรงนี้
เวลาบังอัศวินมาจอจังซี่ล่ะ
อันนี้จะเป็นข้างล่างนี่ข้างบนโอ้เวลาเราล้างรถน้ำเข้าไปปุ๊บจะไม่มีทางออกเราต้องปาดตรงนี้ ให้น้ำออก
ข้างสีฟ้ามีบ่
นี่
อ๋อบ่มีเลยล่ะ นี่
นี่ ว่าพี่จะไหน
เฮ็ดแบบนี้จอแบบนี้
บ่หูคือกัน
บ่มี
มันออกอยู่บ่นั่น
จอสามเหลี่ยมเนี่ย
เอาอย่าเฮ็ดสามเหลี่ยมจัดให้
สามเหลี่ยมแบบไหน
เออ
สามเหลี่ยมเลยสามเหลี่ยม
หมายถึงปาดให้มันเป็นสามเหลี่ยม
เอ้ยไปเอ้ย
อ๋อ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมมาโลดา
นี่สามเหลี่ยมเนี่ย
เออ ไม่อยากย่านน้ำบ่ออก อ๋อซึ่งมีบ่ออกบ่
บ่
ครับนี่ บางเทื่อ สีมันโป้สีมัน มันคิดเลย
อ๋อ
จอยอีกทีนึง
อ๋อสร้างสีบางทีเขาโป้สีไปมันติดปิด
คนละคน มันโป้ทับเลย
เขาแล้วเขาไม่คุยกันบ่ช่างสีกับช่างสีต่อเนี่ย
บ่
บ่คุยกัน ถือกันบ่ เวลาไปเห็นสีมีสร้างสีเขาด่าน้ำก้นบ่ว่าเป็นหยังคือบ่เชื่อมมันดีๆมีบ่
มันมีหรอก
เชื่อมดีอยู่แล้ว
บอกเคยว่าต้องมีแท้แหละแต่เขาบ่บอกให้เจ้าได้ยิน <laughs> เออ ส่วนมากช่างสีกับช่างเชื่อมเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกันนะครับหากินด้วยกันไม่ได้
เอาไปเขาไปสีอยู่นี่ขั้นหนึ่งมันเป็นเอาตีนเชื่อมมา
อืม
เอาเพิ่งเอามาโต๊ะกูท่านเตียมาจ้ะ
เอาจุดเกียร์ตั้งได้สองตัวเลยเหรอ
ก็มาตัวไหนมาท่านได้เตียนะแม่
เอาละครับได้เลือกที่จะยกขึ้นแล้วครับ ไป นี่ครับยกใส่แล้ว
ดันตีมันออกมา ตีมัน
โอ้นี่เขาใส่ที่เดียวอย่างนี้ใช่ไหมสามอันใช่ไหม
ใส่หน่อยๆแล้วก็ใส่ยังไง
คนไทยก็เลยเรียน
อ๋อนึกว่าเขาเอาไว้ที่เดียวกันสามอัน
นี่ขันมาใส่อยู่นี่
ฮะเดี๋ยวอ๋อเขาใส่แผ่นบ่
ไม่คืองัด งัดเลยตัวนี้ โอ้นี่ ที่ขัน นี่บ่เขาเลยคนเรื่องเลย ฮะ
อันนี้มันได้จะโทเลยอันนี้ เนาะ
เริ่มบรรเลงแล้วครับ
แม่มึงหินเล็ก เดี๋ยวไปอีกอีก อีกเอาออกไปอีก
นี่ครับฝาข้างข้างซ้ายนะครับ ขึ้นไป เชื่อมติดไว้ก่อน บานพับครับบานพับ ไวมากแป๊บเดียว เดี๋ยวก็เสร็จ
ฮะ
โชว์ผลงานมั้ง โอ้สวยสวยสวย
หัวหน้าทำซีโอสู้เขาดอก
สวยงามสวยงาม
บอก
โอ
แถวแถ้ว
นี่ครับ สวยสวย
บ่ได้งาม
ต่อไปก็เป็นพวกนี้
เงียน
นี่ เอาไว้อย่างนี้ได้ไหม เนี่ยไว้อย่างนี้ได้ไหม
แล้วแต่เจ้าของรถ
ช่างตั้ม เอาไว้อย่างนี้ได้ไหม
แล้วแต่สิเฮ็ดเอาตัว
ต่อไปก็จะเป็นข้างขวาแล้วนี่อีกข้าง ทำเหมือนกันนะครับ
ทำเหมือนกันเพียง เหมือนกัน
แต่ว่าช่างนี่จะฆ่ากันตายเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> ดุเหลือเกิน เอาพักกันไว้ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อว่าโฉมหน้าจะออกมาเป็นยังไง